แต่มันก็ไม่ไปนะมันนั่ง มันก็ไม่ไป เฮ้ยตัดใจกลับดีกว่า มองแบบตาขวางนะมองแบบ แล้วมันน่าจะเมาไอ้วัยรุ่นอ่ะ เสร็จแล้วมันก็หยิบก้อนหินขึ้นมาจะเขวี้ยง ใช่อยู่ทางหลวง
ผมฟังหน่อยครับ
ไม่ตอนแรกอ่ะคือแรกๆเลยผมนั่งอยู่จอมเทียนไงนั่งพาหมาไปวิ่งเล่นอะไรเงี้ย
ครับ
เสร็จปุ๊บก็มีวัยรุ่นอ่ะเหมือนเมาอ่ะเดินมาใช่ป่ะมันก็มองหน้าผมผมนั่งอยู่นี่นะ ผมนั่ง ไอ้เนี่ยเอาไปนอนอยู่หลังรถเนี่ย
ครับ
มาเดินมาปุ๊บก็มองหน้าผมก็มองนะเฮ้ยแปลกๆเหมือนรู้จักเปล่าวะอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บมันก็หยิบก้อนหินขึ้นมาเลยเฮ้ยมองคุยอะไรวะ เสร็จปุ๊บมันก็ทำท่าจะเขวี้ยงผมไงพอดีเพื่อน เสื้อเหลืองนั่งดูบุหรี่อยู่ตรงชายหาด มันก็ลุกมาไงเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มันก็จะเขวี้ยงเพื่อนผมเพื่อนผมก็เลยกระโดดต่อยมันเลย
ครับ
กระโดดต่อยกันเสร็จพักหนึ่งผมก็เข้าไปห้ามกลางถนนนะพักหนึ่งเข้าไปแยกเข้าไปห้าม มันก็ต่อยผม ผมก็สวนไปทีนึง เสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกันแต่มันก็ไม่ยอมไปนะมันก็วนแบบถือไม้วนเราจะลุกเข้ามาหาเราเนี่ยแล้วก็โทรศัพท์ตลอด พอเสร็จปุ๊บก็ขับรถกลับมาตัดสินใจกลับดีกว่า ขับรถกลับมา มันก็ขับแท็กซี่ตามมาเลย
แท็กซี่เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
แท็กซี่ที่ไหนครับ
น่าจะแท็กซี่พัทยานี่แหละ
สีอะไรอะครับ
ผมไม่รู้นะต้องให้พี่สาวแต่ว่า
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นพัทยาเพราะ มีคนเดียว
หลังจากนั้นยังไงต่อครับหลังจากที่เขาขับตามมาแล้ว
ครับผม ขับตามมาปุ๊บเขาก็ลงมานะจอดรถข้างหลังไงตรงสามแยกเทพประสิทธิ์อ่ะ
ครับ
ติดไฟแดงอ่ะเขาก็ลงตามมาเขาถือมีดมาเขาก็ฟันใส่
ฟันกี่ทีอะครับพี่
ฟันประมาณ2 ทีอ่ะตรงนี้ทีนึงแล้วหน้าตรงนี้น่าจะฉลับ
มีดยาวไหมพี่
สปาร์ต้าครับ
ครับ
ยาวครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บปะครับ
ไม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเดี๋ยวมันเห็นอันนี้ใส่กล้อง